นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ซี อี โอท่านหนึ่งค่ะคุณเจฟค่ะ
ครับผมฮะ
เออเนี่ยมันมันมีความหนักหน่วงขนาดไหนครับตอนนี้กับสตูดิโอของเรา
จริงๆในฐานะ ซี อี โอ เนี่ยเราเป็นมาประมาณ สอง ปีแล้ว เพราะว่าผมแบบทำสตูดิโอ
ค่ะ
Saturn มาแล้วเราก็ work กับ Warner มา
อืม
แต่ว่าเรา work กันมาในฐานะที่แบบยังไม่ได้เรา produce งานที่เป็นของสตูดิโอ original สักเท่าไหร่
อ่า
คือนี่เป็นชิ้นแรกจริงๆ เพราะฉะนั้นผมโอ้โหผมต้องขอบคุณไปที่ทีมงานเลย
อืม อืม
เอ่อทุกคนแบบทำงานกันหนักมากๆไม่ว่าเป็นคุณวีวีคุณวีนัสคุณโจเนี่ย
อืม อ่า
บริษัทมีกันอยู่แค่เนี้ย
แค่นี้เออ
เออ ก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่ก็แบบอยากขอบคุณจริงๆ
เออเออจริง
แต่โปรเออแต่โปรเจกต์นี้เอาจริงๆนะเรื่องของซีรีส์อะเราแบบคิดมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วสำหรับซีรีส์ตัวเนี้ย
ซีรีส์เนี่ยผมคิดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะทำได้ยากมากนะ อีกคงอีกนานเลยกว่าจะได้ทำในชีวิตจริงอะนะ
ๆอืม
แต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเจอคนนู้นคนนี้เราเหมือนเรามีทีมงานที่ดี support เราเราเจอคนที่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่าเร็วขึ้นกว่าที่คิด
เออจริงๆเป็นเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะของบริษัทของเราที่แบบโอ๊ยทำไมถึงเรากล้าที่จะก้าวขึ้นมาอะไรตรงนี้พี่เจฟ
ผมว่ามันไม่ได้ใช้ความกล้า
เออใช่ความเพราะเราเหรอความว่า
<laughs> มันใช้ความบ้า <laughs> เออจริงๆ อย่างที่บอกคือรู้สึกว่าเฮ้ย ในในในคิวที่มันมีอยู่เท่านี้เราสามารถจะทำสิ่งนี้ได้จริงๆเราก็ถามถามตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เอ้ย ถ้าเราทำตรงเนี้ย ในช่วงเวลาที่อายุ ยี่สิบเก้า เนี่ย มันก็ เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย เราทำหน่อยมันมันครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ
แล้วก็เราอยากเห็นผลงานจริงๆที่เราทำออกมา แล้วมันไปอยู่ในหน้าจอแล้วมัน แบบทุกคนสามารถบอกได้ไหมว่าแบบเฮ้ยมัน message มันดี message มัน meaning มันพูดกับเขาแล้วทำให้
อืม อืมอืม
inspire เขาอย่างเงี้ย
อืม
ทำเหอะอะไรเงี้ยก็เลยทำ
ถือว่าเป็นปีทองของเราไหมคะแบบเลขสองเก้าปังอะไรเงี้ยมันมาทุกอย่างประจวบเหมาะ
อืม
มัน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 เป็นแบบว่ามันเป็นความบังเอิญเหมือนกัน
เออ
<laughs> ที่ที่เรามาตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ผมว่า คือถามว่าปีทองไหมมันมีทุกปีมีความรูปแบบไม่ต่างต่างต่างกันมาก
อืม
ปีนี้สนุกแบบนี้ปีนั้นสนุกแบบนี้ แต่ว่าปีนี้ก็เข้มข้นหน่อยมันมีหลายๆอย่างหน่อยให้ให้ทำ
อืมอืม อืม
ตั้งแต่ต้นปีนี่เพิ่งกลางกลางกลางปีเอง
กลางปีเอง
ใช่
แฟนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพสุขใจเนี่ยนะคะว่าแบบจะได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมเอ่ย
กระจาย
ครับผมหลังจากวันนี้ผมน่าจะได้พักผ่อนแหละ
พักกี่
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเครียดอยู่เหมือนกันเพราะว่าวันนี้คือเป็นวันแบบเป็นดีเดย์เหมือนกันเพราะว่า
วันนะ
ทุกสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะออกมาภายในวันนี้แหละ pilot sound ทุกนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยไม่ว่าตอนเดินเข้างานมาซาวที่เปิดในงานอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันโอ้ผมว่าน่าจะได้พักผ่อนขึ้นเยอะ
อืม เออ คุณรู้ได้ทีมงานว่าคุณลงมือทำเองในทุกๆ process ทุกๆขั้นตอนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ทำไมไม่คนอื่นอ่ะเธอเออจ้างเจิงอะไรอย่างเงี้ย
เออจ้างหน่อย อำนาจเงินหน่อย
ไม่แบ่งขั้นตอน อำนาจเงินหน่อย
ไม่ไม่คือจริงๆอ่ะแค่รู้สึกว่าอยาก บางทีเรามีภาพในหัว แล้วบางทีเขาทำมาอีกแบบนึง
อืม
แล้วเราก็อาจจะ adjust ได้ แต่บางทีเรารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติไม่ใช่เราอ่ะเขาจะทำออกมาอีกแบบแน่ๆ
อืม
ก็เลยลงมือทำสิ่งนี้ไปด้วยตัวเองทั้งหมดสกอร์ต่างๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เห็นว่าในส่วนของเขียนบทอะเรื่องเขียนบทเราก็ลงมือเอง
จริงๆทีมผมเนี่ยเขามีพล็อตอยู่ ซึ่งเราหยิบเราเห็นพล็อตนี้มันน่าสนใจมาก เราหยิบมาแล้วเรามาเขียนเพื่อให้เรื่องมันสมบูรณ์แล้วเราก็มีทีมมาช่วยกันอีก
อืม
ใช่
เอาจริงแรงบันดาลใจมันแบบเริ่มต้นมาจากจุดไหน สำหรับเรื่องเนี้ยเนื้อเรื่อง
ผมโตมากับการแบบว่าดูหนังดูซีรีส์แล้วก็เพลงผมส่วนมากก็จะมีความเป็น cinematic นะใน เอ็ม วี มีเรื่องราว มันเป็นเรื่องที่สั้นๆไงสี่นาทีสี่นาทีสามนาที อันนี้มันเป็นเรื่อง long อะเรารู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยมันมันอยากจะให้
อืม
งานของเรามันเป็นชิ้นยาวๆสักทีหนึ่งไว้แบบหลาย
เออ
ๆ ตอนหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อที่คนดูจะได้แบบดูไปแล้วรู้สึก
อืม
feel ไปแล้วเราก็ enjoy มี passion ด้วยกับการ obsess กับมันด้วย
อ่าอ่า
แล้วยิ่งไปเล่นหนัง จี ดี เอช มาอะไรเงี้ย
เออ
passion ในเรื่องงานแสดงมันก็เพิ่มขึ้นแล้ว แล้วมีหลายๆคนบอกว่าผมห่างหายจากวงการการแสดงไป สอง ปีเลยนะที่ไม่มีผลงานการแสดงออกมา
อืม
นอกจากเอ็ม
อืม
วี จริงๆไม่ได้ตั้งใจหายหรอก
อืม
แต่คือมันยังหาบทหรือว่ายังหาอะไรเงี้ยที่เราแบบอยากจะเล่นไม่เจอ
อืม
แล้วพอมันเจอจริงบางทีแบบเจอจริง บางทีแบบมีบทอยู่แต่คงไม่มีใครทำหรอกเรื่องเนี้ย
อืม
ทำเองก็เลยละกัน <laughs> อะไรเงี้ยใช่
ทำเองซะเลยเนาะเออเออ
อะไรเงี้ย
เออเอาจริงๆมันหนักขนาดนี้มันมีความที่เราไปพี่เจฟกลัว load หรือว่ากลัวเครียดอะไรเงี้ยกลัวมันโหลดอะไร
ผมและทีมงานอ่ะน่าจะโหลดกันอยู่ประมาณหนึ่งแต่ เรามีเวลาพักผ่อนเพียงพอนะ
อืม
เราเรายังได้นอน อิ่มอยู่หกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็พยายามจะจัดสรรเวลาแหละเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเราแล้วก็สุขภาพทีมงานด้วย แล้วที่สำคัญคือแฟนเขาก็จะมาห่วงเราอีกทีว่าเฮ้ยเป็นยังไงไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกพะวงในใจ
เออ อืมอืม อืมมันใช้คำนี้อ่ะ
ก็เลย ไม่ใช่คำมีเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ มันใช้คำนี้ได้ไหมว่า
อ๋อ
มันจะเย็น
เอออยาก
มันใช้คำนี้ได้ไหมว่าแบบพี่เจฟบ้างานขนาดนี้
ว่างานแบบ
บ้างาน
เออผมไม่ได้มองเป็นงานมันก็เลยไม่รู้สึกว่าบ้างาน
เออ
รู้สึกว่ามันทำเพราะสนุกอย่าง ผมมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้เลยเป็นอาชีพด้วยซ้ำอะ
อืม
แต่ตอนนี้เราได้ทำมันเป็นอาชีพมาก็เลยกลายเป็นความบ้าคลั่งในการที่อยากทำนู่นนะอยากทำนี่อยากทำนั่น
เลยเลยไม่มีเวลามีคนดูแลหัวใจค่ะ
ก็เลยไม่มีเลยแล้วพี่ว่างไหมครับ
ว้าย เออ
ค่ะ
โอเคกลับไปที่จังรีนกลับไปถูกเลย
ถือว่า อ่ะค่ะไปไม่ถูกเลยคือ ก็คือตอนนี้ก็คือสนุกกับงานมาก
ใช่ใช่
อืม
ๆค่ะ
ลักกี้เกมแล้วไม่ได้จะ lucky love นะคะ
คนที่จะคบกับผมได้นี่ต้องเป็นคนประเภทไหนยังคิดไม่ออก
เออ
เออ
เธอคิดว่าไงต้องเป็นคนประเภทไหน
ไม่รู้เลยผมว่าชีวิตส่วนตัวผมอะผมเป็นคน introvert มากนะ
อืม
แบบโคตร introvert เลยแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีเวลาอยู่คนเดียวเลย เออมันคือผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแต่ยังไม่มีเวลาทันนั้นในชีวิตเลย
อืม อืม อืม
แต่ตอนที่อยู่ในบนเวที
ก็เลย
The Kingdom อ่ะเขาแบ่งให้เราอยู่เป็นส่วนนะ
ไม่ควรนะจริงๆแล้วอะ ควรแบ่งไอ้นนท์ไปอยู่คนเดียว
ทำไม
<laughs> ผมอยู่ introvert กับเพื่อนๆ
เออเออ
ใช่
คือเวลาเอ่อเจมถามว่าใครเหมาะเนาะคืออย่างนี้มันมีเคมีเคใจกับพี่ฟ้า อ่าที่เวลาคุยกันก็คือเหมือนโทษนะไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะคุยกันคนละทีอะไรเงี้ย
อ๋อ ฮะ ฮะ
เออ
เอ่ออ่ะอิงฟ้าได้ไหมคือแบบเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
ผมผมว่าอิงฟ้าเราพอทำงานกันผมรู้สึกว่าอิงฟ้าก็เป็นคนบ้างานขั้นสุดยอดเหมือนกันแล้วก็
เออ
ผมรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่มี sense ในเรื่อง งาน acting มากๆแล้วก็ผมรู้สึกแต่รู้สึกว่ามันมันคือแบบโย่อะ
เออ
<laughs> มันคือโย่ให้เพื่อนยังไงอยากอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามากกว่ามากกว่า
เออ คือไม่ไม่ bro ไม่ friend ในมันเออ
ระหว่างอิงฟ้ากับเราใครบ้างงานมากกว่ากัน
ผมว่าน่าจะพอๆกันเลยเพราะว่าวันก่อนก็เจออิงฟ้าที่เราถ่ายแบบงาน
อืม
จี ดี เอส อะไรเงี้ย
อืม
ก็อิงฟ้าก็อดนอนอยู่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเลยก็
มาโหลมาเลย
เออไม่เราไม่ได้พูดอะไรเลยเราแค่จับบ่าเขาแล้วเราก็บอกว่า
สู้ๆนะเออเออ
แล้วเรื่องทวิตแบบคุยกันรู้เรื่องกี่โมงคะอยากถามบางทีถามถามอย่างตอบอย่าง
ก็มี ใช่มันอาจจะยากนิดนึงคือผมคุยกับตัวเองก็ลำบากแล้วคุยกับคนอื่นก็จะลำบากไป step หนึ่ง
ค่ะถือว่าเป็นเสน่ห์ของทั้งคู่เนาะ
ครับครับ
อ่ะฝากเลยไหมคะฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับอะไร
ฝากฝาก
ครับผมก็ฝาก Happy Ending ครับเว้ย
ใครอยากใครเอา
ใช่ครับผม
เอาค่ะ
อ๋อโอเคไม่ได้หมดแล้ว
อันนี้เป็นคอนเทนต์เผื่อว่าให้เขาไปแชร์เยอะๆ
เ
อ๋อ
ครับผมใช่ใช่
ออ
เรารอช่องวันรอช่องวัน
ใช่ เป็นเป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นแบบอะไรจะเฮ้ย
เออ เราไม่ได้ซุ่มซ่ามหรือไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นมีมเรา
ไม่ได้โกง
plan มา
หล่นแล้วอันนี้หล่นแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาฝากฝาก
ครับผมฝาก Happy Ending ครับผมซีรีส์นะครับผมก็วันนี้ Pilot ออกสามารถดูได้ใน YouTube ของ Studio on Saturn ซึ่งก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์นะรู้สึกยังไงก็ เรามาคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter นะครับผมหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆของผมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย โจลินครับผมพี่ไม้บาร์โค้ดแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมากๆจริง ๆ หวังว่าทุกคนจะได้ดูเรื่องนี้ในเร็ววัน แล้วผมก็อยากจะดูเรื่องนี้ในเร็ววันเหมือนกันนะครับผมยังไงเจอกันปีหน้ากับ Happy Ending the Series ครับผมแล้วก็ อยากจะฝากอีกหนึ่งหนึ่งก็คือฝากเพลงประกอบด้วยนะครับผมก็เป็นเป็นคน produce เอง สุดท้ายฝากอัลบั้มด้วยนะครับผม ซึ่งกำลังจะออกแล้ว แล้วก็งาน fansign ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมเจฟซาเตอร์ครับ
อ๋อแน่นทั้งหมดเลยครับโอ้
เย้
โอเค
เอาพี่เจฟหันมาหน่อยว่าพี่กับตั้ม
อินเสิร์ตไป